สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ พบกับอาจารย์ป้อมเชิญตอนเช้าๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ เราต้องช่วยกันอยู่บ้านนะนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับอยู่บ้านเนี่ยศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้อาจารย์ป้อมก็เลยนึกถึงคำถามของแฟนเพจนะครับโอ้โหหลายคนมากเลย ที่ทำเกี่ยวกับงานตกแต่งภายในนะครับทำงาน Furniture พวกนี้นะครับอยากเรียนรู้วิธีการใช้งาน SketchUp ซึ่งผมก็ไปดูใน YouTube อะนะ คนที่เขาสอนกันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเครื่องมือเนี่ยที่ใช้เนี่ยนะครับมีหลายคนมีบางคลิปสอนคนหลายแสนคนเลยนะครับกับการใช้เครื่องมือไม่อัปเดตนะครับเอาแล้ววันนี้นะครับเรามาดูเครื่องมือการทำงานนะครับงานตกแต่งภายในแล้วกันนะครับซึ่งผมเองก็ไม่เคยทำอาจจะต้องบอกไปก่อนว่าผมเองก็เป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับเผยแพร่ความรู้เรื่องการใช้งานสามมิติเนี่ยก็ทำตามแบบอย่างเดียวแต่วันนี้เดี๋ยวลองเปิด ทรี ดี Warehouse ดีกว่านะครับเปิด ทรี ดี Warehouse แล้วทำให้ดูเลยแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวจะทำในมุมมองที่เป็นของอาจารย์ป้อมนะครับแอดมินนะแล้วก็จะพยายามประยุกต์เอาเครื่องมือที่ที่ที่มีอยู่นะที่คิดว่าเหมาะสมเข้าไปใช้ในการทำงานนะครับเอาละวันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอสอนวิธีการทำงาน Furniture หรืองานตกแต่งภายในนะครับด้วยโปรแกรม SketchUp ครับก็อย่างที่บอกไว้ในตอนแรกเลยนะครับว่าผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนตกแต่งภายในนะครับดังนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาตัวอย่างมาดูดีกว่านะครับก็ไปที่ ทรี ดี Warehouse นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าผมทำคลิปนี้ผมยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับนะครับเอาเอาบ้านก่อนแล้วกันเผื่อบ้านมันมีภายในพิมพ์คำว่าบ้านเข้าไปใน Warehouse นะครับแล้วก็ไปดูที่โมเดลเพราะปกติผมดูเนี่ยเวลาบ้านเนี่ยมันจะมีเป็นเป็นแปลนบ้านขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลองเลื่อนเลื่อนดูที่มีงาน Furniture ตกแต่งภายในเอาหลังแรกแล้วกันมีไหมเอ่ยอ่ะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมว่าชุดนี้ดีกว่านะกดคลิกเข้าไปครับของ เอ็ม ที บี บี แล้วกดดาวน์โหลดเลยครับ Furniture Residential ดาวน์โหลดครับ yes อ่ะเอามาวางเลยครับคือผมมี plugin เยอะนะช่วงนี้กำลังพัฒนา plugin ด้วยอาจจะโหลดช้านิดนึง <laughs> เฮ้ยทำไมโหลดนานจังวะมันไฟล์ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะลองดูครับโอเคเมื่อมาถึงปุ๊บแล้วมันหันผิดด้านครับก็พื้นฐาน SketchUp เลยเนี่ยมันจะมีคลิกขวานะแล้วออกคำสั่งที่ชื่อว่า flip flip คือกลับด้านครับ flip along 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 ก็คือตามแนวอะไรที่ทางไหน flip along อันนี้ green ถูกไหมวิ่งตามแนวเขียว green นะครับมันก็กลับด้านมันมาแบบนี้เลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวสร้างไกด์นะครับในการทำงานครับ โอเคครับ ก็แหมต้องศึกษาก่อนนะ ก็เดี๋ยวต้องเอาเอาภาพมาก่อนดีกว่า เอาขนาดห้องมาก่อนนะครับ อ่ะ ผมเอาสี่เหลี่ยมแปะตรงนี้นะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ move มาเลย move มาแนะนำนะ เวลาทำแบบมือโปรเนี่ย ผมแนะนำว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วได้ productivity สูงเนี่ย เราควรทำนะครับ อย่างเช่น ผมอยากจะ move มาเนี่ย ต้อง move ในระยะที่เราคิดว่าเราเราเรารู้อะผมจะ move มาในระยะ สิบ เมตรก่อน enter อ่ะ อันนี้คือ สิบ เมตร นี่คือระยะที่ผมรู้ละว่า สิบ เมตร ต่อไปชิ้นงานทุกชิ้นที่วิ่งมาตรงนี้จะมี สิบ เมตรหมดครับ อ่ะ ผม push pull ลงไปครับ push pull ลงไปแล้วแตะที่พื้น ผมก็จะได้ห้องที่มีขนาดเท่ากันพอดีถูกไหมครับ กด E ตัว E นะ eraser นะครับอาจจะเปิดคีย์บอร์ดให้ดูครับ ผมจะมีshortcut ให้แล้วกัน กดตัว E นะ eraser แล้วก็ลบ เราก็จะได้ห้องตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกรัวครับ คลิกขวา ออกคำสั่ง reverse face กลับด้านครับ และผมก็จะได้ชิ้นงานตรงนี้ขึ้นมานะเป็นผนังครับ หลักการทำงานเราควรจะ make group นะ คลิกขวา make group นะครับ ถ้าเราไม่สนใจตรงนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ล็อกไปเลยครับ คลิกขวาแล้วก็ล็อก มาล็อกปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ขยับ และมันไม่มีผลโดยตรงต่อการทำงาน อันนี้หลายคนไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะต้องลองดูนะ เพราะว่าในในคลิปส่วนใหญ่ใน YouTube ที่สอนเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังยังยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ การทำงานมีสิทธิ error เยอะแล้วก็มันทำให้ล่าช้าครับดังนั้นเองเนี่ยทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจหลักการทำงาน อะไรก็ตามที่มันช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ป้องกันปัญหา เราต้องทำครับ การล็อกเนี่ยสำคัญมากนะครับ ต่อไปครับ extension ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ มันชื่อว่า Vis ทู วันนี้ผมไม่มาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งนะ จริงๆถ้าใครเป็นแฟนเพจผมเนี่ยไปดูใน YouTube ผมก็สอนเยอะแยะ พิมพ์ Vis ทู เข้าไปก็จะเห็นเองนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมทำคลิปสอนมา ผมว่าน่าจะเกินพันแล้วแหละในประเทศไทยทุกแหล่งเลยนะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะครับ แล้วอยากจะเรียนรู้เนี่ยก็ศึกษาเองนะ Vis ทู นะ V I S Vis ทู คืออะไรครับ Vis ทู เนี่ยมันจะช่วยให้เราบอกเลยว่าสถาปนิกที่ทำงานตกแต่งภายในนะหรือคนตกแต่งภายในต้องมี เพราะว่ามันจะช่วยปิดเปิดชิ้นงานได้ง่ายขึ้นสมมติผมต้องการที่จะเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากดูชิ้นงานชิ้นเดียวนะ ผมก็กดตรงนี้ครับ คือหมายถูก มันก็จะเปิดแต่ชิ้นงานชิ้นนี้ชิ้นเดียว ตัวอื่นก็หายไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาปิด layer แล้วเปิดลูกตาครับ มันก็จะออกมาอีกทีหนึ่งโอ้ลืมไปว่าเวลาอยู่ในกรุ๊ปเนี่ยมันไม่ทำงานครับ ไปอีกตัวนี้นะโอ้โหดูดูดูคนที่ทำไว้ ไฟล์นี้โอ้โหน่าจะเอาเรื่องเลยครับนะ มีเยอะเลยนะครับ โอเค เวลาเรารับงานคนอื่นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีเส้นแปลกปลอมเยอะใช่ไหมแนะนำให้ทำแบบนี้นะ ไปที่ Windows นะ Model Info แล้วก็ไปที่นะครับ Statistic นะสถิติครับ แล้วก็กดตรงนี้ Purge Unused มันจะไปไล่เอาชิ้นงานที่ที่เป็น component หรืออะไรก็ตามที่มันไม่มีไม่ไม่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ออกไปครับ นะแล้วก็ save จริงๆจริงๆมี plugin clean ด้วยนะ อ่ะโอเคครับ เอาละ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเรามา มาดู ไม้ก่อนหนาเท่าไหร่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองไม่ใช่ผู้คนในวงการนะนะ นะครับ นั่นเองไม้หนาเท่าไหร่ กด T tape นะครับ วัดดู ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร โอ้โห ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นมิลละ Windows Model Info นี่เป็นหน่วยนะครับ แล้วมาที่ Unit แล้วมาที่มิลลิเมตร นะครับมิลลิเมตรนะ length เป็น มิลลิเมตร แล้วทศนิยมศูนย์ตำแหน่งครับ คงไม่มีใคร ศูนย์จุดสอง มิลนะ อ่ะ T-tape วัดครับ แล้วก็เช็คดู ยี่สิบ มิล อ่ะ ไม้ ยี่สิบ มิลครับ เป็นไม้อะไร อันนี้ก็ไม่รู้แล้วนะ นะครับ particle ไม้ อะไรอะ เอ็ม ดี เอฟ นะครับนะ หรือจะเป็นไม้อัดนะ plywood หรือจะเป็น อะไรก็อันนี้อีกเรื่องหนึ่งผมก็พอศึกษานิดนึง แต่ไม่ได้รู้ลึกอ่ะ ยี่สิบ มิล นะครับ ยี่สิบ มิล อ่ะ ดังนั้นเองเดี๋ยวเราทำกล่องนี้ก่อน ไอ้กล่องนี้ก่อน ผมเดาว่านี่คือกล่องกล่องหนึ่งอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกล่องนี้อยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ เอ่อ อยู่ อยู่ห่างตรงนี้ กดตัว ตัว T tape ลงมานะ ชิปค้างไว้ แล้วมาจับที่ตัวขอบด้านบนตรงนี้ครับ หกร้อยสี่สิบ นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากจะ อันนี้ผมเอาตาม ตามแบบแล้วกัน เดี๋ยวจะงง อ่ะ หกร้อยสี่สิบ อันนี้คือเวลาเราดูแบบนะ เรา เรา เราก็ต้องทำตามนี้ครับ โปรเจกต์นี้ หกร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ไอ้กล่องนี้จะอยู่สูงจากพื้นเท่าไหร่ ชิปค้างไว้นะ เวลา เวลาดึงเทปขึ้นมาแบบนี้ ชิปค้างไว้ แล้วก็วัดดูครับ อ่า เมตรสี่สิบ พันสี่ร้อย กดทีเทปครับ พันสี่ร้อย อันนี้เขาเรียกเส้นไกด์นะ อันนี้เขาเรียกเส้นไกด์ เส้นไกด์เนี่ยมันจะดีครับ มันไม่ได้ไป ไปโดนกับตัวชิ้นงานนะ โอเคครับ จากนั้นมาขอบของมันอยู่ห่างเท่าไหร่ อันนี้ผม จริงๆผมลากมันได้ ได้จากชิ้นงานแต่ผมอยากจะจำลองนะ การวัดหน้างาน ขอบนอกเนาะ โอเค ขอบนอก ขอบนอกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ ก็วัดมาครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ เรียบร้อยครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ แล้ว เอาละครับ เราก็มาเริ่มกันเลย แล้วไปดู เรามาดูเคลียร์ในก่อน ระยะใน เขาเรียกอะไรไม่รู้ Furniture นะครับ Furniture เขา สามหกศูนย์ นะครับ สามหกศูนย์ แล้วก็ ชิปค้างไว้นะ สามหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ สามหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับ สามหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะ แหมกัน ผม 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 ผมจำสั้นจริงๆ ยี่สิบ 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 อ่ะ อันนี้ สามหกศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ โอ้โห เป๊ะเลย แล้วก็ยี่สิบมิลครับ อ่ะ โอเคครับ เราก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำชิ้นงานขึ้นมาเป็นกล่องนี้ก่อน แล้วผมก็จะทำอีกชิ้นนึงขึ้นมาตรงนี้ครับ จะลบตรงนี้ทิ้งไปนะ อ่า แล้วตรงนี้ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวเขาเองเนี่ย มันก็ต้องมีความหนาในตัวถูกไหม ผมก็ต้องนะครับ อ่ะ ดึงมาก่อนก็ได้ ดึงออกมาก่อน เอาละครับ เดี๋ยวนะ ลืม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  เดี๋ยวผมต้องดูว่ามัน มันยืดออกมาเท่าไหร่ ยังไม่ได้เช็คเลย สี่เมตร สี่สิบเซน อ่ะ ผมก็จะพุทพูออกไปครับ สี่สิบ ซีเอ็ม อ่า นะครับ แต่ แต่อย่าลืมนะ อย่าลืมนะว่า ไอ้ตัว ไอ้ตัวเนี้ย ด้านหลังเนี่ย มันต้องมี มันต้องมีความหนาด้วยนะครับ เนี่ย ต้องมีความหนาด้วย ดังนั้นเองเนี่ย ผมจะต้องดันมันกลับไป ยี่สิบ มิลนะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ย มันต้องมี มันต้องมีความหนาด้วยถูกไหมครับ ยี่สิบ มิล เข้าใจไหมครับ แต่ผมยังไม่ใส่นะ อ่ะ ดูปลั๊กอินที่ช่วยครับ ทำเป็นแผ่นนะครับ ดูนะ ปลั๊กอินชื่อว่า Convexify ใน Fredo ไปดูนะครับ Fredo ทู นะ Convexify นะครับ กดปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็กดโอเคได้เลย กด Space Bar หนึ่งที เรียบร้อยครับ ชิ้นงานของเรามันจะกลายเป็นแผ่นแบบนี้ทันที นี่บอกไว้ก่อนว่าผม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมเองไม่รู้วิธีการเชื่อมติดแบบนี้ แบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่พื้นหลัง พื้นหลังเนี่ย ยี่สิบ มิลเห็นไหมครับว่าผมเวลาผมทำอะไรเนี่ย ผมจะจะเน้น productivity นะอ่ะดูอย่างนี้ครับ เวลาทำแบบนี้แล้วมันมันมันยุ่งยากถูกไหมเลือกอย่างนี้นะ แล้วกด with to ครับ โดยการกดหมายถูก มันจะซ่อนทุกอย่างให้ให้หมดเลย อย่างเงี้ยครับ จะจะเหนื่อยน้อยลง อ่ะยี่สิบมิลครับ ยี่สิบ แล้วก็ถ้าอยาก make group ครับ เราก็ใช้ Convexify ก็ได้ครับ นี่ Convexify ช่วย อันนี้ช่วยงานเยอะนะ นี่ครับ แล้วก็กดโอเค กด space bar ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเวลาต่อจริงก็ต่อแบบนี้หรือเปล่านะ อันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ ก็คนที่เก่งเรื่อง Furniture ก็ไปทำมาให้ถูกต้องครับ กดรูปตา with to ครับ ก็เสร็จละ และผมก็จะ นะครับ ชิปค้างไว้ไปแปะ และนี่คือกล่องตัวแรกครับที่มันมีนะครับ อ่า โอเค ก็คิดว่าเป็นแบบนี้นะ จากนั้นมาครับเราควรจะ confine ไว้เป็นชิ้นงานเดียวกันนะครับ ผม make component จำไม่ดีนะครับ make component นะครับ แล้วเลือกแกนให้เหมาะสมนะ เอาไว้ตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิกนะ อืมทำไม ดับเบิลคลิกดิ คลิกรัวๆครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า A แล้วกัน คือคือต้องบอกไว้ก่อน ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมตั้งชื่อผมชื่อผิด เลือก A แล้วกัน เสร็จครับ อันนี้คือตัว A ต่อไปนี้ชิ้นงานเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันคือ A component A นะครับ อ่าทำไมไม่ไม่ได้ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเรามี face อยู่เนี่ยบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องเรื่องนี้นะ คือเคยเจอไหมเวลา make component แล้วเนี่ย แล้วมันไม่มา นี่ครับมันก็เห็นไหมครับบางทีมันไม่มา วิธีการแก้ไขนะ ให้เรา make group ก่อน คือถ้าเจอเหตุการณ์นี้นะครับ make group ก่อนนะ นี่ครับ มันมีเส้นในปอตรงนี้อ่า make group ก่อนนะ จากนั้นค่อย make component ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เราเราทำได้ครับ A แล้วก็เลือกแกน อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยละ เสร็จละ อันนี้คือตัว A แต่ A เนี่ยอย่าลืมนะครับว่ามันจะมีเนี่ย อันนี้คือ A เห็นไหมครับ เรียบร้อยละ นี่คือหลักการทำงานนะ ทุกคนจะต้องทำแบบนี้นะครับ ควรจะทำแบบนี้นะครับ นะ โอเคนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวจะมีตัวตัวตรงกลางนี้ ตัวตรงกลางนี้มันก็จะมีตัวชิ้นตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ห้าห้าศูนย์อ่ะ ผมก็ดึงมา จริงๆไอ้ชิ้นนี้แหละนะครับ เราก็ copy มาตรงนี้ก่อนนะ control นะ copy มาวางตรงนี้นะครับ แล้วดึงลงมาเลย ห้าห้าศูนย์ อันนี้คือหลักการนะครับ ในการทำงานนะ เป๊ะนะครับ เรียบร้อย ห้าห้าศูนย์ละ เสร็จครับ แล้วเราตัวนี้ทิ้งไปเลยนะ ไม่ใช้ ตอนนี้เราก็จะได้ระยะ เห็นไหมครับ ห้าห้าศูนย์ easy and fun ไหม เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะ ก็ดูสีครับ ดูนะ วิธีการดูสีคือกด B bucket แล้วกด alternate ค้างไว้ แล้วดูดนะ ดูด ดูด ชึบ นะครับ กดเนี่ย กด กด B bucket นะ กด B bucket แล้วก็ alternate ค้างไว้แล้วดูด จากนั้นมาก็มาเท นะครับ เราก็ได้สีแล้ว แต่การเทแบบเนี้ยไม่ดีนะ เพราะว่าเวลาเทแบบนี้ครับ เวลาเราไปที่คำสั่ง default tray แล้ว component น่ะ มันจะเวลาลากมาอย่างเงี้ย มันจะไม่มีสี ดังนั้นเองเนี่ย undo นะ Ctrl Z ให้เข้าไปข้างในครับ แล้วทาด้านใน แบบนี้ครับ เวลาเราลาก object มาเนี่ย มันก็จะมาวางแบบนี้ เข้าใจไหมครับ วางแบบนี้นะครับ เอาละ นี่คือหลักการในการทำงานนะ นี่ผมจะสอนแบบงานตกแต่งภายในครั้งแรกเลยนะ ซึ่งหลายคนขอผมมาเยอะมากนะครับ แล้วผมไม่กล้าทำเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่คนทำ แต่ตอนนี้โควิดมาแล้ว อาจารย์ป้อมก็อยากจะช่วยทุกคนนะครับ พยายามจะไม่ไม่อยากช่วยเดี๋ยวว่าช่วยเป็นการแบบไปช่วย อยากจะสอนแล้วกัน เพื่อที่จะเอาความรู้ที่มีมานะไปประยุกต์นะครับ ผมเองอาจจะไม่เก่งเรื่องงานพวกนี้ แต่ผมรู้วิธีการทำให้เร็วขึ้น แต่นั้นเองเนี่ย ใครก็ตามที่มีความรู้เรื่อง Furniture ลองดูคลิปผมแล้วเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ คลิปตัวนี้จะช่วยให้ทุกคนสามารถที่จะทำงานได้ไวขึ้นจริงๆนะครับ โอเค แล้วมาดูเทคนิคนิดนึงครับ เทคนิคนึง เทคนิคที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าผมเวลาเอาลากมาวางแล้วเนี่ย ไปที่ default tray นะ นี่ไปดูในคลิปผมแบบสอนเยอะนะ ไปดู Zero to Hero แปดสิบแปด ตอนนะครับ ถ้าใครอยากจะเก่งสายนี้นะ ไปดู Zero Hero แปดสิบแปด ตอนใน YouTube ผมนะ สอนละเอียดเรื่องพวกนี้นะครับ คือสังเกตว่าเวลาผมไป default tray แล้วเนี่ยมี component ตรงเนี้ย เวลาผมลากมานะกดรูปโมเดลเนี่ย มันคือโมเดลที่อยู่ในบ้านใช่ไหมผมลากมาวางอย่างเงี้ยไม่โอเคนะ แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่หมุนให้เรา ดังนั้นเองดูนะหลักการในการแก้ปัญหานะครับ เราอยากจะให้มันวางแล้วแปะเลยถูกไหม อยากให้มันวางแล้วแปะเลยทำยังไงดูนะครับ วิธีการคือเราเข้ามาข้างในนี้นะ แล้วเราย้ายแกนครับ ย้ายแกนไปจุดที่เราต้องการนะ ดูนะ ให้เราคลิกขวาที่ component นะด้านในนะ ด้านใน component นะครับ ออกคำสั่ง change axis change axis นะครับ change axis แล้วจะมีแกนใช่ไหมดูนะที่ดูให้ดีนะทำตามนี้แหละครับ ผมมีคลิปสอนอยู่แล้ว ไปดูในเว็บเว็บผมนะ สอนหลายหลายอย่างนะครับ วิธีการคือนะครับ เราก็มาคลิกบริเวณนี้ แล้วให้แกนนะครับ แกนแดงวิ่งด้านนี้ วิ่งด้านขวาเนี่ยนะ แล้วแกนเขียววิ่งขึ้นครับ แล้วคลิกครับ เมื่อแกนน้ำเงินวิ่งออกมาแล้วเนี่ย มันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า glue ได้แต่คนบอก glue คืออะไรกาวนะ ดูนะ เมื่อเรากด glue ปุ๊บนะครับ เสร็จละ ชิ้นงานของเราตรงนี้ครับ มันจะเอียง เพราะว่าเวลาลากมามันเอียงใช่ไหม แต่ถ้าเราไปที่ default tray นะ component default tray component นะครับ แล้วกดตรงนี้นะ แล้วออกคำสั่ง edit ที่ edit นะครับ เราออกคำสั่ง glue to นะ เนี่ยนี่ A นะ part A นะ edit นะครับ แล้ว glue to นะ glue to any เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว และตอนนี้เวลาผมลากมานะ มันจะแปะให้เรา auto เลย ถ้าเราเปิด X-ray mode ไว้นะครับ แล้วเราก็ลากมาแปะ เห็นไหมครับ มันจะแปะให้เราเป๊ะ อย่างเงี้ย คือคือตอนนี้ผมเอาเอาผนังว่างเนาะ คือตัวนี้เส้นไกด์เนี่ยมันทำให้เราทำงานยากเดี๋ยว เนี่ย component นะครับ แล้วผมก็มาที่ select นะ แล้วก็ลากมาวาง มันก็จะแปะ ซึ่งเส้นไกด์ตัวนี้มันทำให้เราเอียงนะ อันนี้ต้องบอกว่ามันวิ่งตามเส้นไกด์นะ แต่ถ้าเรามีแนวแนวขวางเนี่ยมันก็จะวางได้ อ่า สมมติตัวอย่างเช่นตรงนี้นะ แต่ผมลากมาวางเนี่ยแปะตามเส้นไกด์ นะครับนั้นก็แปะตรงนี้ก่อน คือถ้าไม่มีเส้นไกด์ไม่เป็นปัญหานะ ตอนนี้มีเส้นไกด์อยู่ไง มันมันแปะได้อะ หลายคนงงมันความหมายคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมเอาเอาเส้นไกด์ออกไปนะ แล้วผมต้องการจะวางให้มันเท่าพอดี กดตรงนี้นะ แล้วมันก็แปะ นะครับ X-ray mode อืม มัน มันไม่แปะให้เรา ไม่แปะก็จับวางออกก็ได้ แล้วก็ แล้วก็ลากมาต่อ เข้าใจไหมครับแบบนี้ <laughs> ข้อดีคือ ข้อดีคือมันจะวางแบบนี้พอดีเป๊ะ แล้วก็ถ้ามันเอียงอ่ะ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย มันก็วางอย่างนี้ได้ ไม่ต้องหมุนใช่ไหมครับ อ่ะทำให้ดูเลยนะว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างด้วย นะครับ การ snap นี่มันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ อ่า แต่ตอนนี้เวอร์ชันนี้ก็ดีนะในการจับ snap ง่ายขึ้น เนี่ย เนี่ยนะครับ จับปุ๊บมันก็มาต่อ อ่ะ อย่างน้อยมันก็มาหมุนเอาครับ นะ ไม่เสียเวลานะ เคลียร์นะ เคลียร์นะครับ เอาละ เราก็มาดูครับว่ามันมีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนะครับ สี่อันแล้วก็มา นะครับ ดูเหมือนว่าเขาต่อแบบนี้จริงนะ เพราะเปิดผมเปิดประตู เปิดเข้าไปดูแล้ว มันมีความหนานะ เนี่ยถ้าผมซ่อนตัวนี้ไปนะครับ มันเหมือนประกบกันแบบนี้นะ เห็นไหมครับ มันประกบกันแบบนี้ ดังนั้นเองก็เป็นกล่องมาซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็ อ่ะ เราก็จับนะครับ แล้วก็ copy ไปเรื่อยๆ จับตรงนี้นะ แล้ววาง จากนั้นตามด้วย x ครับ x สอง แล้ว enter เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ อ่า โอเคครับ ต่อไปครับเราอยากจะ อยากจะรู้ว่าไอ้วัสดุตรงนี้มันกี่ตารางเมตร เราทำอย่างนี้ครับ เราเข้ามาด้านในนะ ปกติเวลาเราเข้าไปข้างในชิ้นงานตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกโหมดได้นะ ว่าอยากเห็นด้านในด้านนอกหรือเปล่า อย่างเช่นผมต้องการเห็นด้านนอกครับ เมื่อเข้ามาในกลุ่มแล้วเนี่ย กด Hide Rest of Model ครับ สลับกันแบบนี้ จะทำให้เราเห็นด้านในด้านนอกครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยทำให้เราเห็นด้านในด้านนอก คำว่าด้านในด้านนอกคืออะไรครับ ก็คือเวลาเรามีชิ้นงานอยู่อะแล้วมันโดนบังนะครับ อยากเห็นด้านในอย่างเดียวทำยังไง ก็ต้อง Hide Rest of Model วิธีการก็คือไปที่คำสั่งครับ Camera เอาตัวดีครับไปที่ View นะ Component Edit แล้วก็ Hide Rest of Model Hide Rest of Model ติ๊ก เห็นไหมครับ มันจะเปิดปิดได้ว่าเห็นชิ้นงาน View Component Edit Hide Rest of Model เห็นไหมครับอ่ะถ้าถ้าเป็นมือฝีมือหน่อยก็พอรู้นะนั้นเองเราต้องทำ shortcut ถูกไหมปกติผมไปที่ฝั่ง Windows นะ Model Info แล้วไปที่ Unit นะครับ เปลี่ยน Unit เป็นมิลลิเมตรแล้วนะ แต่ตรงนี้สำคัญมากครับ ผมจะต้องไปนะครับอ๋อโทษทีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่โทษที Windows แล้วไปที่ Preference ครับ คือ shortcut เนี่ยอยู่ที่ Preference ไม่ได้ Model Info นะ Windows Preference แล้วก็ไปที่ Shortcut ที่ Shortcut ครับ เราพิมพ์ฟิลเตอร์หาเลยว่า Raise Shortcut นะสำคัญนะครับนี่ครับ View Component Edit Hide Rest of Model ตัวนี้ครับ เห็นไหมเราเจอแล้ว กดตัว N ครับ บวกเข้าไปครับ yes ตัว N มันว่างอยู่ไง ตัวอื่นก็ได้ Ctrl N Shift N อะไรก็ได้ Shift B อะไรก็ได้แต่เรานะ กดโอเค แล้วตอนนี้เวลาเราเข้ามาทำงานครับ มันจะมีตัว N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  เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว เคลียร์นะครับ เอาละวิธีการถอดวัสดุครับ คือเราต้องเข้าไปข้างในนี้ครับ แล้วก็เลือกทั้งหมด นี่ครับ เลือกทั้งหมด เอ๊ะ แต่ทำไมทำไมมันยังเห็นตัวอื่นอยู่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ถือว่าเป็น component เดียวกัน เมื่อเป็น component เดียวกันครับ เราต้องไปที่ view component edit นะ แล้วก็ hide similar component คือซ่อน component ตัวเดียวกันนะที่เห็น เออ อย่างเงี้ยมันจะช่วยได้ครับ โอเค มาตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วเราก็มาสร้าง layer สร้าง layer เนี่ยถ้าใครเรียนกับผมนะ แล้วผมบอกว่าตัวฟรีที่นี่ฟรีหมดนะ ผมใช้ตัว K ครับ เซตไว้ที่ Curic แอล เอ นี่คือเครื่องมือนะที่ทำให้มือโปรทำงานนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย เรียนรู้ได้ แล้วผมสอนฟรีมาแล้วตลอดเวลานะครับนี้เอ่อผมตั้งชื่อ layer เลยว่างาน Furniture หรืองานเฟอร์แล้วกันนะเฟอร์นะเฟอร์อ่ะเฟอร์ก็ได้เฟอร์แล้วผมก็ขีดนะเฟอร์ก็คือเป็นตัว wood แล้วกัน เดี๋ยว wood เป็นอะไรอีกทีว่าอีกทีเฟอร์แล้วก็ wood นะครับแต่ผมก็ ยี่สิบ มิลนะครับอ่ะผมกด Ctrl Enter นะปึ๊บมันก็จะได้ layer ขึ้นมาเลยครับนั่นความหมายคือตอนนี้ถ้าผมไปที่ Curic แอล เอ หรือ layer ตรงนี้ชิ้นงานตรงนี้ tag นะครับเวอร์ชันใหม่เรียกว่า tags เนี่ยผมจะสามารถปิดเปิดตัวนะครับไอ้ตัวผมได้นะนี่เห็นไหมครับ มันจะหายไปเนี่ยอันนี้คือเหมือน AutoCAD นะครับ ปรับได้จะบอกไว้ก่อนว่าปรับได้นะครับนี่ปรับได้ แล้วเรายังสามารถปรับนะครับ ปรับตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นได้ก็ไม่ใช่เส้นปะได้ อันนี้ทำให้เราเห็นนะครับว่าชิ้นงานของเราคืออะไร Furniture ไหมอย่างเงี้ยครับปรับได้นะอย่างนี้อย่างเงี้ยเวอร์ชันนี้ปรับได้นะครับแล้วแต่เราจะปรับนะ ผมไม่ปรับนะถ้าปรับก็ปรับได้นะครับ เพื่อจะเห็นว่ามันเป็นยังไงแต่ผมปรับได้เอาไม่ปรับแล้วกัน เอา default ครับ อันนี้อันนี้ช่วยในการทำ drawing นะครับ โอเคนะ เรียบร้อยนะครับนะ หรือเราจะปรับโหมดเป็น color by layer ได้ครับตรงนี้ color by tag หรือ layer ครับมันจะเปลี่ยนสีใช่ไหมไอตัว untag เนี่ยเราให้เป็นสีขาวแล้วกัน เปลี่ยนสีได้ไหมครับ ส่วนไอตัวนี้ไอไม้ของเราอาจจะให้เป็นสี สีอะไรอ่ะ สีเหลือง อ่ะเพื่อให้เราเช็คว่าเราอยู่ใน อยู่ในงานของเราอยู่หรือเปล่า เขาจะสีของเราจะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปรับได้ว่าต้องการสีอะไร เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยก็ทำได้ง่ายมากๆนะครับ โอเค โอเค เมื่อเราเรียนรู้ตรงนี้แล้วครับ เราก็ผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้ว ต่อไปเรามาดู basic ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทำต่อนะทำต่อยาวนะครับ ต่อไปคือเราจะเรียนรู้หลักการการถอดวัสดุ ผมแนะนำว่าการถอดวัสดุเนี่ยนะครับ มันมีหลายโปรแกรมช่วย แต่เรามีตัวฟรีตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า PRODUCT-CONNECT นะครับ PRODUCT-CONNECT เป็น plugin ฟรีของเราเอง ที่เราทำขึ้นมานะครับ เพื่อใช่ครับไปดูนะ เราเรามีรีวิวอยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็หรือได้นะ ก็จะมีตรงนี้ครับ ปกติเราจะมีแบรนด์นะ แบรนด์ Furniture อยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้จะจะมีเวอร์ชันใหม่นะครับ ใครติดตามเพจบ้านซื้อก็เห็นว่าเรากำลังพัฒนา BIM platform ให้กับประเทศไทยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเราก็โฟกัสไปที่งานตกแต่งภายในด้วยอ่ะเราก็มาใช้ตัว PRODUCT-CONNECT กดไปที่เครื่องมือถอดราคานะ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเข้ามาข้างในนี้นะ คือผมผมเดี๋ยวผมมีหนังสือทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ จริงๆ เดี๋ยวดูตามในเพจแล้วกันนะ พอดีมันมันเยอะมาก หลายคนที่อยากเรียนรู้กับผมนะ ก็ไปดูใน YouTube ผมนะ SKETCHUP Home นะ SketchUp แล้วก็เว้นหนึ่ง Home แล้วดูในเฟซบ้าน Facebook บ้าน SketchUp นี่แหละนะครับนะแล้วก็มีเว็บไซต์ sketchup thai dot com นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท sketchup thai ภาษาอังกฤษนะ ต่อกันเลยนะครับ ไปดูนะ มีหมด โอเค วิธีการคือนะครับ เราก็มาที่คำสั่งนะครับ add from model เพิ่มข้อมูลจากโมเดลง่ายมากนะ ง่ายมากๆ ง่ายมากๆ กดแท็กครับ add from model คือเพิ่มข้อมูลจากโมเดล แท็กอะไรครับ เลือกเลยครับ นี่ครับ Furniture wood สองยี่สิบมิล แล้วเลือกเป็นอะไรครับ ดูข้อมูลเป็น area แล้วกด apply เลยครับ แค่นี้ครับ เราก็จะรู้เลยว่าไม้ของเราใช้กี่ตารางเมตร กดกดหลอดไฟนะนี่อันนี้คือหลอดไฟนะ หลอดไฟเช็คได้ กดหลอดไฟปุ๊บ กดตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสีเลย และทั้งหมดก็คือเจ็ดตารางเมตรครับ อ่า นั่นเองเนี่ย ตอนนี้คือไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ เรารู้เลยว่านี่คือเจ็ดตารางเมตร แล้วก็รู้แล้วครับ แล้วกดตรงนี้ เบื้องต้นนะครับ เอาแค่นี้พอก่อนก็ได้นี่เห็นไหมครับ Furniture Wood ยี่สิบ มิล เจ็ดตารางเมตรครับ แล้วอยู่ตรงไหนครับ กดดูได้เช็คได้ อ่ะ นี่คือคลิปแรกนะครับ ที่เราเรียนนะครับ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวมาต่อคลิปสองครับ คลิปสองเดี๋ยวเราจะทำในส่วนที่เป็นตัวประตู ประตูเปิดปิดนะครับ นะทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ